วิ่งมาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> เขามองใครอ่ะ โอ้ มองใครเอ่ย สำหรับคนที่ ยังไม่ได้มานะ พาชมแบบ รวดเร็วเลยกันแล้วกัน <laughs> วงดนตรี สล้อซอซึ่ง มีค้องมีกอง <laughs> มีชาวเขานะเล่นมีเป่าปี่ สวัสดีจ้า เฮ้ยขอเพลงสักเพลงได้ไหมคะ <laughs> เดินโซนนั้นน่ก็จะมี จักรยานตัวนี้มา ได้ น่าจะหลายปีนะ แต่สวยครับ บ่งบอกถึงการพยายามทำเป็นเมืองจักรยาน การอยาก ให้คนหันมาออกกำลังกายกันครับ ถือว่าโอเคเลย ว้าว ดอกไม้ดูกันไวๆนะเพราะมีคนถ่ายสวยๆให้ดูกันเยอะแล้วนะ เรามาดู พาชมบรรยากาศดีกว่าผมจะมาตามหาจักรยานนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ยมือกีฬา มีนักแบดมินตันด้วย ท่าทางใจดีนะยิ้มหวานเชียว เด็กๆคงชอบกันครับ พี่ๆน่ารักใจดีแล้วก็นักกีฬาวอลเลย์บอลครับ อู้ทำท่าอะไรนี่เหมือนนางรำเลย อู้เชียงรายยังเปิดให้ชมครับ แล้วก็ลูกบอลโลก <laughs> ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ อืม ฝั่งนี้มีนกนางนวลนะสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ที่จะโผบินไปข้างหน้านะฮะ ครับ อาคารฝั่งนี้นี่เป็น สถานที่กักขังนะหรือเราเรียกว่าคุกเมื่อก่อนนะนะครับอาคารสวยงามแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะเมื่อก่อนก็ เขาบอกว่านอนเบียดกันอย่างนี้แหละฮะ คนเป็นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันนะ เฮ้ย ไม่แน่ใจสัญชาติรถนะแต่เราเห็นรถละอึ๊บดูกันนิ่งๆหน่อย ฮักนครเจียงไฮ้นะเฮ้ยมีเด็กๆแต่งชุดเป็นดอกไม้ด้วย ถ้าทางจะหนาวนะดูปากสั่นเลยลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยิ้มสู้ อู้น่ารักครับรถหมู แล้วก็พวกสาวงามนะ ไม่เหมาะกับหนุ่มหรอก นี่นางเอ็น นางชื่อนางเอ็นนี่ดูสินางเอ็นไปหน่อย <laughs> กระดองไม้โตๆเลย อู้ มามาดูฝั่งนี้กันนะ นี่เป็น เวที ขณะนี้งานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเจ็ดได้สิ้นสุดแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนพบกันใหม่ ครั้งหน้าธันวาคมสองห้าหกสี่ โอ้ น้องทำมือเป็นรูปหัวใจน่ารักเชียว เจียงไฮ้สบายดีเจ้านะครับเป็น wording หนึ่งนะที่ช่วยกันรณรงค์เรื่องโควิดว่าเชียงรายปลอดโควิดแน่นอนครับ คำว่าเจ้าคือคำว่าขะนะคะ น่าน่าจะมีประเด็นอะไรสักอย่างอันนี้ทำภาพน่ารักอ่ะทำภาพน่ารักทำภาพเซลฟี่ นี่ทำหน้า เย้ยโดนบังคับมาหรือเปล่า <laughs> แล้วสาวน้อยปากจูของเรานะเราไปดูกันว่าหล่อนส่องกระจก จริงหรือเปล่า โอ้มีรอยลิฟต์อยู่ด้วย <laughs> พี่เก๋ครับ คนทำเก๋มากเลยมีรอยลิฟต์อยู่ด้วยโอ้ ตรงนี้เป็นลักษณะของหอที่ใช้ เข้ายามกันนะ เข้าเวรเข้ายามกันนะ ลักษณะก็จะเป็นปูน สวยๆนะ แล้วก็จะมีผนังกระเทาะอย่างเงี้ย เขาจะอนุรักษ์ไว้หลายๆด้านเลยนะครับ โอ้ ด้านหน้ามีอุโมงค์ครับ อุโมงค์แห่งรัก อ่า สวยงามฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืองานแม่บ้านนะ สุดยอดความสะอาดต้องยกให้ทีมนี้ <laughs> โอ้ ผมเจอจักรยานที่ผมถามหาแล้วเย้ยในเมื่อเรามาวิ่งนะ <laughs> จะจะไม่มีรูปวิ่งให้ดูก็กระไรอยู่ <laughs> ขอนไม้นี่ น่าจะเคยอยู่ตั้งแต่ปีก่อนๆนะ นะ เป็นรูปนักวิ่งครับ แล้วก็รองเท้าสวยด้วยนะ เขาประดับประดารองเท้า ไม่รู้ยี่ห้อนะ <laughs> ด้วยดอกไม้ครับ อ่า ให้ดูกันสวยๆไปเลยอ่ะ บูบวาบบูบวาบนิดนึงแต่ได้รายละเอียดกันครบนะ โอ้ นักวิ่งวิ่งท่าถูกด้วยนะ เอ่อ เท้าแตะลงใต้ลำตัวครับ ไอ้ยา คนทำไม่ธรรมดาแน่นอนเลยครับ <laughs> อย่างน้อยๆก็เป็นนักกีฬาแน่ เจ๋งอ่ะ <laughs> แล้วมาถึงสิ่งที่ผมอยากดูจริงๆเลย นะ เอาดูแบบ วบ จักรยาน โอ้ ผมถือว่ามัน มันโอเคสำหรับผมมากเลย เพลงก็โคตรเพราะด้วย นิ่งๆนะ เดี๋ยวผมจะไปแคปหน้าจอเอา อืม ประทับใจฮะ นี่ที่ตั้งใจมาดูนี่ครบหมดแล้วนะฮะ <laughs> ดูแค่นี้อย่างอื่นไม่ดูแล้ว <laughs> มีนางนกยูงอ่ะ โอ้โห อันนี้เรียกว่างานไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ นางจิกน่าดูเลย เอาปล่อยนางจิกไป ว้าว เจ๋งอ่ะ ฮะ ไปดูฝั่ง เวทีกันบ้างนะ ด้านหลังเวทีก็เป็น slope เอียงอย่างนี้ฮะครับเก๋ดีแต่ไม่รู้ทำอะไร <laughs> ถ้าเป็นเด็กๆก็คงบอกว่าเอาไว้ปล่อยสเก็ตลงมาเลยพ่อหนุ่ม <laughs> ผมมาไม่ถูกทางหรือเปล่านี่ฮะเขาเป็นอุโมงค์นะ วุบไปสู่อาคาร ฮะ วุบขึ้นไปที่อาคารอ่า <laughs> วุบ โอ้ ให้เสน่ห์ที่ ที่อลังการมาก ว้าว